อนาคตของฟุตซอลไทย ประตูสู่โอกาสใหม่หรือเพียงแสงสว่างที่หลอกลวง ฟุตซอลไทยมีศักยภาพแต่เต็มไปด้วยอุปสรรคกีฬาที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากในอดีตกำลังเผชิญกับคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคต หลังจากที่ไทยเคยเป็นศูนย์กลางของฟุตซอลเอเชีย แต่ในปัจจุบันดูเหมือนว่ากีฬานี้กำลังสูญเสียความน่าสนใจจากสายตาโลก หรือแม้แต่จากคนไทยเอง แต่ที่น่าสนใจคือมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นกำลังเกิดขึ้นการลงทุนจากภาคเอกชน การพัฒนาระบบการฝึกฝนและการส่งเสริมกีฬาในระดับพื้นฐานกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับฟุตซอลไทย แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนมองข้ามการแข่งขันที่รุนแรงจากประเทศอื่นๆ และปัญหาภายในประเทศเช่นการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพและการสนับสนุนที่น้อยจากภาครัฐอาจเป็นอุปสรรคที่ยักษ์ใหญ่ที่จะทำให้ฟุตซอลไทยยากต่อการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ฟุตซอลไทยกลับมายิ่งใหญ่ การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเช่นการลงทุนจากภาคเอกชน การพัฒนาศักยภาพของนักเตะระดับพื้นฐานและการสร้างระบบการฝึกฝนที่มีประสิทธิภาพจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ฟุตซอลไทยก้าวสู่อนาคตที่สดใสขึ้น คุณคิดว่าเหตุใดจึงทำให้ฟุตซอลไทยสูญเสียความน่าสนใจ และเราควรทำอย่างไรเพื่อช่วยให้กีฬานี้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เพื่อสร้างกระแสการสนทนาที่มีประโยชน์เกี่ยวกับอนาคตของฟุตซอลไทย